วันนี้ฆ่าไป22ตาย18
เออว่ะไม่ได้ดูตอนเข้าเลย
เนี่ยแต่รีเซิร์ฟแล้วค่อยดู
โบง
อุ้ย AK
ข้างใน ข้างในจะมี AK แล้วก็กระเป๋าใหญ่
โอ้ my god
แล้วข้างข้างๆมันจะมี Mosin ด้วยมั้ง Mosin กับ M16
อุ้ยผมเหยียบคีมอพี่ระเบิดมาเนี่ย
ไม่ระเบิด
ต้องกดเอาใช่ไหม
นอกจากพี่จะกดเออต้องกดเอา
Nice.
เก็บเคโมมาด้วย
เก็บไม่ได้พี่เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวพี่เคพี่ต้องไปเอา
มีอะไรอีกไหมวะ ไม่มีแล้วอ่ะพี่ของ
พี่กำลังวิ่งเข้าไป มันจะมี Mosin ด้วยนะ
ไหนวะไม่เห็นมอซิน
ข้างๆ
มีแต่ M16 พี่เก็บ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 แล้วก็วิ่งออก
เก็บมอกัน ไม่เก็บมอเก็บไม่ได้หรอวะไม่ใช่เชี่ยวางเก็บไม่ได้วะวางระวังเลยวะงั้นก่อนเซิร์ฟนี้ก็จุดฉลองไปหนึ่งที
<laughs>
เฮ้ยเอากระเป๋ากีมาวางก่อน
วางทับไว้พี่ปะผมว่าวิ่งเข้าโบสถ์เลยเนี่ย ผมไปเคลียร์ของในโบสถ์เนี่ยพี่
อ่าฮะ
อะไร
ไอ้มีคนมามีคนมาเออกี้มีคนมา
ไหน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 
กำลังวิ่งไปหอกำลังวิ่งไปหอกำลังวิ่ง
โอเคโอเคโอเค
กำลังวิ่งไปหอแล้ว
กำลังเข้าไปแล้วพี่กำลังเข้าไปแล้ว
เออ
พี่กดกดกดพี่กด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 
ทำไมมันกดไม่ได้วะ
เอ้าไกลเกินเหรอ
นะฮะแผนล้มเหลว
โอ้โหมันนั่งย่องโอ้โหมันไปหลบอยู่ฝั่งนู้นพี่
วิ่งมาแล้ว
กำลังวิ่งมาวิ่งมา
เอาเลย ไม่ผ่าน
เอ้า วิ่งโดนพี่ล้มล้มพี่ล้มซ้ำซ้ำ
เลย
ตายเปล่าวะ ตายแล้วมั้ง
พี่ไม่เห็นวะ
โอ้โหเสียงปืนเฮียนี่โคตรดังอ่ะดังมาก
ไม่อ๋อตอนนี้
พี่เคลียร์บี้นะ
โอเค
ตายสัตว์ลุกขึ้นมา
เอ ไอ้เชี่ยแผนเคมอเราล้มเหลว
<laughs>
กดไม่ได้เหรอวะโถ่เอ้ยเกินระยะ
โอ้พี่รู้ไหมหน้าต่างรูสุดท้ายเลยนะเว้ยที่ผมยิงมันตายอ่ะเออ
นะ
เกือบไม่ได้คิวละ นี่มีเก็บเสียง MC พอดี
เชี่ยของเยอะยังของยังเยอะเลยกี้
เดี๋ยวผมลงไปนะ
อืม ยามีนู่นเนี่ยเยอะไปหมดเลย กี้ดูระเบิดเอยดูฮอนะ
ดูดิ
ปุ้ม
<laughs>
<laughs> ระเบิด
ระยะไม่ถึงจริงด้วย
เออระยะไม่ถึง
พี่เอา SVD ไปเลยเนี่ยมีเก็บเสียงด้วยเนี่ยพี่เก็บไปเลย
ถ้าเรา โอเค ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เก็บ M70 ให้ไอ้ฟอร์ดด้วย
อ่าเดี๋ยวผมเอา MC เอง เยอะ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  อุ้ยมีแม็กสกอร์เปียน
เป็นอย่างนี้
อุ้ยมีสกอร์เปียน
ถ้ามี
เอ็ดเร็ววะเอาป่ะ สกอร์เปียน
ถ้ามี MP5 บอกพี่นะถ้ามี Mac MP5 บอกพี่ด้วยเพราะว่าพี่มี MP5
อุ้ย
ทางซ้ายเลย โหโดนนัดเดียวเลยว่ะ
อุ้ยตายเลยนะน่ะ
เออตายเลย พี่วิ่งไปข้างหน้าก่อนเผื่อมีของวิ่งอู้
อุ้ย
สองคนเลยว่ะเอาเรื่อง
ตรงไหนอ๋อ
ไอ้ที่แม่นแม่นจังวะ
BK ด้วยนะ
เออ BK แม่นชิบหาย
นัดละคนเลย
นัดละคนเลย
ไปโพลิสก่อนเอ็ดไปโพลิสก่อนหาปืนกัน
วิ่งไปปอนวิ่งไปโพลิสเลย
ไปไม่เคยเจอปืนสักทีตัวนี้
เจอปืนอยู่แต่ไม่มีกระสุน
A few moments later.
มีแม็ก MP5 ป่ะ
ไม่มีเลยพี่
อ๋อ
พี่แต่ปืนกล้อง นี่พี่เพื่อนปะ
โดด พี่ไกลฝ่านะกำลังเข้า
ไหนอะพี่ฟอร์ด
ตามมันมา มีแต่มีดหามือ
พี่ฟอร์ดกด F พี่ฟอร์ดกด
พี่ฟอร์ดยิงใช่ไหม
F กด F
อุ้ย
เออนั่นแหละ
สัตว์
เฮ้ยนี่ใครอะ
ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่
เออ
ใครวะ
พี่ฟอร์ดระวังพี่
เอามันดิเอามันดิเอามันดิ
เอาดิ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ย
อยู่ในบ้านไปเร็ว
พี่ฟอร์ดระวังมาพี่ฟอร์ดระวังมา
ฟันกูอยู่เนี่ย
อยู่ในบ้านเร็ว
ยิงมันดิ
ตายมึง
แล้วเป็นที่อะไร
หน้าบ้าน
ตายมึง
กด เปลี่ยนปืนไม่ได้เนี่ย
ตาย
ตาย
เกินไป
<laughs> เออพันแผลกัน
เออ ทำไมมันกดเปลี่ยนเป็นมีดไม่ได้วะมันเนี่ย
มันหน่วงมันหน่วง
A few moments later.
กินข้าวกินน้ำให้พอ ข้างหน้านี้แหละสงครามของจริง
แพ้
ไปเลย เฮ้อ อุ้ยเสียงอะไรวะปืนอะไรวะ อุ้ยลูกซองอัน
โอ้
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านนี้เปล่าวะ
นี้ลูกซอง ซองบีเค
ในบ้านในบ้าน ไปบนบ้านมาเอ๊ะ ตาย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 สองเลย
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
อ่ะ ขึ้นเลย โอ้ของเพียบเลย
ซอมบี้คุ้มกันเราจากข้างนอกอยู่ เป็นไร
ไปคนเก็บไปแล้ว อันนี้มีสกอร์เปีย2แม็ก <laughs> โฟโต้ไว้รอ สวยตอนนี้พร้อมบวก
เอาไง
ซอมบี้ล้อมบ้านเราไปหมดแล้ว
เออ
เฮ้ยมันไล่ใครอ่ะ มัน alert ข้างนอกอ่ะมัน alert จากข้างนอก
เออมันไล่ใครวะ
เนี่ย
เออเออ
เสียงมันตีใครอยู่อ่ะ คนละมุมเลยเราคนละมุมเลย
ดูหน้าต่างไว้ดูเดี๋ยวพี่ดูหน้าต่างฝั่งนี้
คนละมุมเลย
รถเปล่าวะ
ยังเห็นแต่ซอมบี้ เฮ้ยมันไล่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 
นี่เสียงคนมาเข้าประตูนี้แน่นอน
ประตูนี้มันล็อกใช่ไหมไอ้เพื่อน
เออใช่ใช่ใช่
ไม่มีประตูไหนล็อกเลย
ฮะไม่ล็อกเหรอ
ไอประตูที่ฟอร์ดอยู่อะล็อก
ใช่เหรอผมยังเดินเข้ามาทางนั้นเลยนะพี่
อืมก็ เอาเหรอ ไม่ล็อกไม่ล็อกแล้ว <laughs> ไม่ล็อกแล้ว ต้องสูงกำลัง <laughs> สูงกำลัง
มึงเข้ามาสี่คนน่ะตอนนี้
ระเบิดมาเรียบร้อยหมดเลยนะวงแตก
ชั้นหนึ่งตายหมดอะ3 คนอะ
เดี๋ยวรอซอมบี้หาเลยกันแล้วค่อยวิ่งออกไปโอ้ได้ยินขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเอานี้เราเก็บของได้เลยนะเก็บของแล้วก็ออกจากบ้านนี้ได้เลยนะ
เก็บละครเลยครับพอแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยว
พี่พอมาละพี่ไม่เกี่ยวอะไรเพิ่ม
Scorpion เหลืออีกกระบอกหนึ่งอะ
เออ พอละ แต่ยังไม่มีปืนกลเลยวะ
โห Scorpion กู 6 แม็กว่ะตอนนี้
ใช่เหรอ
เออ
ขอนะขออีกจักแม็กนะขออีกจักแม็กนะ
ได้ได้ได้เนี่ยกระสุนวินกระสุนอะไรเนี่ยผมเก็บไปเลยนะ
เลยกันเลย ตอนนี้มี Scorpion อยู่สองแม็ก
ของผมเต็มแล้วของผมเต็มแล้ว
เมื่อกี้ดรอปไปนะยูเซ่
โหลดต้น
นี่นี่ drop ให้ ไปครับเอาจากแม็กเอาจากแม็ก
โหลดให้พร้อม
สองแม็ก
เอ้ยซอมบี้อะไรใคร
ไปไป
ตัวนี้เลิฟ ไม่ใครเปิดประตูปะ
เฮ้ย
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เอื้อโอ้โหกูตาย
เอ้ย
เฮีย
โดนสองคนเลยอะ
โหทำไมมันเอาเรื่องจังวะ เมื่อกี้กาดโดนมันล้มไปแล้วนะตาย
No please
กูมีเสื้อเกราะแต่กูตายแต่
Let's fight like a man. Yeah, that's
ครับพ่อ
อย่าบอกว่าแม่งล้มนะเมื่อกี้นะกูงอน
อยู่กำลังโดนหมัดมวยอยู่ อุ้ยโดนหมัดหนึ่ง โดนขึ้นหมัดหนึ่ง โดนขึ้นหมัดหนึ่ง
ลั่นทีล่วงเลย
อุ้ยมันต่อยเก่งว่ะไอ้เหี้ยนี้
นี่เมื่อกี้มันวิ่งมามันปาด มันวิ่งมายิงปาดสองเลยเฮียโคตรโคตรเฮียเลย
ก็ออกไปใหม่
เมื่อกี้เรียงเรียงเดินยืนเรียงกับไอเอิร์ธเนี่ยดูสองเลย
โอ้ย อือ อือ อืออือ มาดิมาดิ อืม อืม เรียบร้อยข้าคือผู้ชนะมันท้าดวลหมัดผมพี่เมื่อกี้